รู้จักชื่อเพิ่นอยู่บ่ล่ะผู้เพิ่นแจกนะ
มาเรียนมาเรียนมาน้องๆมามาพี่ละมามามาไปนำกันได้มาทางนี้เด้ออ่ะ
โอ้ย
มาน้องละ
โดยโดยโดยเอาไป
มาผู้นี้ห้องแม่สว่างมีลูกศิษย์ขาดอยู่บ่บ่ดีฮะขาดจากคนห้องเจ้าน่ะ
ห้องค่อยขาดเจ็ดคนมาเนี่ย
มื้อนี้บ่ขาดเจ็ดคนรวมเบิดสิให้ทางอาจารย์เพิ่นรวมมาแล้วไว้ให้ผู้ที่บ่มานะ
วางเบิดนี่แหละ
ไว้ให้ครูประจำห้องเอาไว้ให้บัตรบางเทื่อพาเวียกค่างานบ่ได้มานำมื้อนี้ย่านบ่ได้นะแต่อยากให้ได้สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวคำไพเบิร์ดสุขุสู่คนพี่น้องเบิดทุกหม่องทุกบอนพี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะมื้อนี้ทางบ่าวคำไพก็ได้รับภารกิจจากอ้ายหักเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยหรือว่าทางสหรัฐอเมริกาเนาะได้มาแจกอุปกรณ์ในการเรียนให้น้องๆนักเรียนที่โรงเรียนประถมบ้านโคกพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสพี่น้องเอ้ยถือว่าได้ช่วยเหลือน้องๆนักเรียนเพิ่นตอนนี้ก็ได้มาฮอดโรงเรียนไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวกับไผก็จะได้ถ่ายรอบๆโรงเรียนให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมเนาะเพราะว่าตอนนี้น้องๆเพิ่นก็ยังบ่ทันได้พักยังบ่ทันได้เลิกลิ้นพี่น้องเลยเนาะโอเคพี่น้องเอาไทยสิถ่ายรอบๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันน้องๆนักเรียนก็ยังบ่ทันได้พักเดี๋ยวรอให้เพิ่นออกจากห้องมาเยี่ยมยามน้องๆนักเรียนสบายดีน้องๆนักเรียนห้องปหยังนี่ปหนึ่งนักเรียนทั้งเบิดมีจักคนมีภายในเป็นคณะห้องอยู่ในนี่มีจักคนนักเรียนในห้องเจ้ามามื้อนี้ฮะ
สิบคน
สิบคนห้องปหนึ่งยังนี่ปหนึ่งกอหรือปหนึ่งขอ
คนหนึ่งกลาง
ถัดมาทางนี้บัดนี้พี่น้องสบายดีน้องๆนักเรียนทุกคน สบายดีทางอาจารย์เพื่อนพี่น้อง โดย มาคบกันเบิดทุกคนอยู่บ่ป้าครูมื้อนี้หรือว่าจังใด
มันขาดบาง อีห้าหกคนนี่แหละ
ขาดหาหกคนปกติมาอยู่เนาะปกติมาบ่
มา
มา
ปันขาดเป็นพ่อแม่เก้าเป็นเก้าไม่ขาด
จังใดก็ ฝากซอยสนับสนุนน้องๆในเด้อเนาะนี่แม่นโรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านโคกใหญ่ หรือว่าบ้าน ของทางบ่าวไทยนี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้รับภารกิจจากอ้ายฮักเพิ่นให้มา แจกอุปกรณ์ในการ ทำเฮียนนั่นก็คือปื้มเขียนแล้วก็บิ๊กซอดำแล้วก็มีขนมน้ำพี่น้อง จังใดก็รอให้ทางน้องเฮียนเพิ่นออกพักผ่อน เลิกดิดก็ได้ แจกปื้มพี่น้องเอ้ย บายดีน้องนิว น้องนิวเฮียนอยู่ห้องใดนี่
ยัง อยู่ห้องไรจ้า ใช่สนุก
อ่าน้องๆนักเรียนเดียแถวกันเป็นระเบียบเด้อมื้อนี้เด้อ
เป็นเป็น ใส่เสื้อแขนยาวจ้ะ
อ่าพี่น้องไอ้ให้ทางครูหรือว่าทางอาจารย์เพิ่นจัดน้องๆนักเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนเนาะ เดี๋ยว ทางทีมงานเราจะ แจก ปึ้มเขียนให้น้องๆนักเรียนแต่ละคน ฮอดบ่สองร้อยคนนี่สาวแก้ว
ยังมาบ่มัดติ
ยังยังปสี่ปห้าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสองแถวเฮ็ดสามแถวนี่
ตามก็ได้แล้วแต่ได้ผู้คุณจัด
แล้วแต่ทาง นายครูเพิ่นจัด
หันรีบเข้ารถ
อาพี่น้องมาในให้ทางครูอาจารย์เพิ่นจัดน้องๆนักเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ทางทีมงานเฮาก็จะได้ทำพิธีหรือว่า แจกของพี่น้องเอ้ยแจก ปึ้มเขียน แล้วก็มีขนม ลงมานะแม่นากิผลิต บ่ต้องห่วงว่าสิบ่ได้พี่น้องเอ้ย หลานน้อยเฮา เออได้บ่ ครบอยู่ดอก ฮอดสองร้อยอยู่บนนี้ฮะ ทำไก่นะมาอีกไก่กะ
ใช่จะใส่บ่ไหมอ่ะ เอา
ทาง ครูอาจารย์กำลังจัดแถวให้น้องๆนักเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้อง
ดูให้ แต่แพงแน่
น้องนี่อยู่ห้องหยังชื่อหยังเจ้านะ ฮะ เจ้าจักปีแล้ว ห้าปี เข้าห้องปหนึ่งบ่ เขียนชื่อเจ้าของเป็นเด้อบ่เจ้านะ เป็นแล้ว อ่าพี่น้องเอ้ยผู้กำลังจัดแถวเด้อพี่น้อง สบายดีน้องๆนักเรียน
สบาย
สบายดี ชื่อจากไหนเนาะผู้อยู่นำหน้าหมู่นี่
น้ำทราย
นำสาจักปีแล้ว
สิบปี
สิบปีตอนนี้ เขาเฮียนอยู่ห้องปหยัง
ปสี่
ปสี่ คนถัดไปเด้คนถัดมาเนี่ยชื่อจังได
อุ่นเพื่อน
อุ่นเฮือนพี่น้อง เขาเฮียนห้องไหนน้องละ
ปสี่
ปสี่คือกันเนาะ ถือว่าแถวนี้แม่นปสี่เบิดเลยบ่นี่ฮะ น้องน้ำทรายบ่เป็น คณะห้องหรือว่าแม่นผู้ใดเป็นคณะห้อง
นายยังบ่เลือก
อ๋อพี่น้องเอ้ย
โอเคพอ ฟังเด้อ
พร้อมแล้วบ่พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วบ่ สบายดีสบายดี เอฟ ซี ก็สบายดีเจ้า โอเค
น้องเอ้ย
ดีใจบ่
มาเมื่อที่ทาง น้องๆเรียนเพิ่นอีกเนาะ มาเมื่อที่นี่บ่ทางทางครูทางอาจารย์เพิ่น นักเรียนนี่มาเบิดเท่านี้เนาะ ยังจะพูดบ่ได้มาแม่นบ่
หน่อยก็ เบิ่งหน่อยคือหลายแล้วมันหลายแล้วมันน้อยเด้
โดยพี่น้องเอ้ย
เออเออ
โอเค
เริ่ม เอาแบบไหน โอ้เอาแบบนั้นเนาะ เพราะว่านักเรียนถ้าว่าเฮ็ดสองแถวนี่มันสิยาวพี่น้องเลยต้องเฮ็ดแบบ แถวกระชับ
เอาให้ทางทีมงานเฮานี่ ยื่นไปให้แต่ละคนแล้วบ่ต้อง บ่ออกจากแถวก็ได้
อ่ะ
เพราะว่าขอบใจเพิ่นเด้
เออเวลาจะชู้ขึ้นเด้เนาะ
โอ้โอเคแบบนั้นได้จะงาม แม่น แม่น โดยโอเค
แบบนี้
ได้คือกัน
ได้กันบ่
เพราะว่าแต่ว่านั่นแหละมันสิแตกได้ได้นักเรียน
สบายดีเด้อ
โดยสบายดีสบายดีสบายดีทั้งครูทั้งอาจารย์เพิ่นพี่น้องเลย
ได้หยังเนาะ
ได้ปื้มกับบิ๊กได้ซอแล้วก็นี่ขนมน้ำมาแจกให้น้องๆนักเรียนเพิ่น
ขอบใจหลายเนาะ ใจมาแจกนักเรียนเขา
โดย
สบายดีเด้อ สบายดีเนาะทางไหนข้าวก็
โอ้สบายดีเช่นกันเด้อ
ในตกลงเอาแบบไหน
เอฟซีเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
ไฟเอาให้แหละบ่ให้เข้าออกแถวเด้อ บ่อยู่ข้างบ่เห็นเนาะ
มันก็ขึ้นเทิงกันแล้วมันขึ้นบ่ได้
อ้าวพากัน เรียกเป็นแถวจะดีแถวได้บ่ บ่ฟ้าสนทนากันเด้อบ่ฟ้าสนทนากัน บอกกันละบอกกัน ถ้าเขาเป็นแถวละสิได้อยู่ดอกสิได้อยู่ดอกใจเย็นๆสิได้เลยเบิดทุกคน เอามาเรียนมาเรียนมา แถวมันยาวได้พี่น้องเอ้ย
เจ้าก็เอาโจมแก๊สไปเลยโจมแก๊สมาไว้ที่ก็ได้เออโอเค
มาแถวถัดมาบัดนี้ เอา คือยังผู้นี้คือขึ้นแท้นี่ฮะ
ได้อยู่ห้องไหมลูก เวียน เวียนหมู่ไปเลย ได้ลูกเห็นอะไร ใจเด้อ
เอาบัดนี้
เอานี่ก็ได้แล้วครับ
ขอบใจเด้อ
ได้รางวัลนะบ่ เออได้ของขวัญไปนั่ง
อ้าวพี่น้องเลย
เอาแล้ว เอามาลูกเอามา เออ โอ้ย นกมือจะคนกันเอา เออ เพราะว่าในครูเพิ่นก็สอนมาแล้วพี่น้อง เออว้าวลูกแค่นี้นี่ห้องงาม อยู่ห้องได้ลูก แต่เนื้อ
ผู้จักชื่อเพิ่นอยู่บ่ล่ะผู้เพิ่นแจกนะ
มาเรียนมาเรียนมาน้องๆ มามาพี่หลังมามามาไปน้ำกันได้มาทางนี้เด้อ
เอออย่างแรกก็นั่งตรงนี้ก็ได้ลูกตรงนี้ก็ได้เออ
อ่ะ
เอาตรงนี้เอา โอ้ย
มาน้องลา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไป
มาผู้นี้
ลูกไปเล่นี่ ลูกกูยังบ่ปากนี่
ลูกผู้
โอ้ย
ใจเด้อ
มันน้อย หักแท้นี่ บ่ปากหักบ่ว่านั่นเนาะ มามาลูกมามามา อย่ามาอย่ามา อย่ามาลูก นางนางไปทาง
ผู้ใดไปทันได้แต่มาเด้อผู้ใดได้เลย
เป็นแถวเป็นแถว
สะก่อน
โอ้ย
สิหายอยู่สิหายอยู่สิหายเบิดทุกคนเนี่ยเอาสิหายเบิดทุกคนนี่แหละ
ลูกไปแล้วบัดนี้
ลูกไปนี่
ลูกผู้ใดบัดนี้
เออ โอ้ย
โอ้ย เข้ามาเข้ามาน้องๆเข้ามาเข้ามา
มา โอ้ย มา เออ
ใจเด้อ
อย่ามาเลยลูกอย่ามาเลย
ใจเด้อ
มาเลย บ่มีลูก เบิดไปแล้ว สาม เอามา
นักจัดเต็มพี่น้องเอ้ยเครื่องของเฮานี่ก็โอ้โต
เบิดเท่านี้บ่นักเรียนนี่
ยังผู้บ่ได้มาเหลือจะถามทาง อาจารย์ทางครูเพิ่นว่ามีผู้ใดบ่ทันมาขาดยังจะพ้นจะพ้น
เพราะว่าบ่
ถ้าว่าเหลือจะมอบ
ป้าไว้นี่เด้อเพราะว่า
แม่จะป้าไว้ให้ครูประจำห้อง
ไว้ให้เพิ่นเอาให้ผู้ใดมาน้ำหลังหั้นนะ บางทียากเรียกยากงาน
แม่น บ่ได้บ่ได้บ่ทุกคนแล้วบ่
ไปท่านได้ได้ยกมือขึ้น ท่านได้ได้เด้อท่านได้ได้เด้อ
ได้แล้วบ่ นี่ก็อ่า นั่งดีๆลูก
เอาจัดแถว
แท้แท้
จัดแถวจัดแถวบังอยู่ผู้ใดยังบ่ทันได้นะ
ยืนที่นี่น้องนิ้น ผู้ชายยังไม่ได้บ่ เอาไป
เอาไปคนโก้สิมีหยัง
ลูกข่อยบ่ได้บัดนี้เฮ้ย
ได้แล้วบ่ทางนั้นน่ะ
ลูกบ่าวกับไผบ่ได้บัดนี้เฮ็ดจังได๋บัดนี้
ลูกพ่อเขาไปไปใส่
บ่ได้เข้ามา รวมแถวน้ำหมู่ญาติหมู่ เหยียบน้อย มี มีผู้ขาดอยู่บ่ มีผู้ขาดผู้บ่ได้มานั่นรวมทั้งเบิดนั่นมีมีบ่แต่ละห้องมีเท่าใดเท่าใด เพราะว่าเฮาสิ เอาไว้ให้ทางครูประจำห้องเอาไว้ให้เขานะให้ได้นะผู้ที่บ่ได้มาหั่น โดย ถ้าห้องแม่สว่างมีลูกศิษย์ขาดอยู่บ่บ่ดีฮะ ขาดจะคนห้องเจ้าน่ะ
ของค่อยขาดเจ็ดคนมาเนี่ย
มื้อนี้บ่ ขาดเจ็ดคน รวมเบิด สิให้ทางอาจารย์เพิ่นรวมมาแล้วก็สิป้าไว้ให้ผู้ที่บ่มานะ
วางเบิดนี่แหละ
ไว้ให้ครูประจำห้องเอาไว้ให้บัตร บางเทื่อเพิ่นค่าเวียกค่างานบ่ได้มานำมื้อนี้ย่านบ่ได้นะแต่อยากให้ได้
เขาเป็นไข้ได้ช่วงนี้
โดย
เทียนเป็นไข้หวัดหลายช่วง
เนาะ มันอากาศมันเปลี่ยนแปลงแล้วเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวพี่น้องเอ้ย
ยืนดีๆ ยืนก็มี เรียนไปเด้อบาดนี้ เป็นยังไง
เด้อบ่สุกที่นับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเลยขอบใจเพิ่นเด้อ เพราะว่าฮอดหนึ่งสองสามเลยขอบมุกขอบใจเพิ่น พวกน้องเด้อ หนึ่งสองสาม
อ่าไปอยู่น้ำหนาพุ่นว่าเจ้ากะ อ่าจังได้ส่ง
ว่าคำไพ่อยากถามอย่างนี้
น้อยอยู่หลังผู้ใหญ่อยู่หน้า
อ่า
มีแนวอยากถามอยู่บ่นี่
ยกมือขึ้นด้วยฮะยกขึ้นแต่ละคนนะ
ดีใจอยู่บ่ดีใจอยู่บ่ เฮียนเก่งๆเด้อเฮียนเก่งๆเดี๋ยวเฮียนเก่งๆรอบหน้าเอามาแจกหลายกูนี่ เมื่อบ้านเมื่อเฮือนกับทางคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พากันตั้งจิตตั้งใจทำเฮียนตามทางครูทางอาจารย์บอกเด้อแม่สิพากันหยอกกันแม่ บางคนถามขึ้นเลยบ่เป็นเลยเพิ่นให้เลยไปโทษทั้งครูสอนบ่ได้เลย เวลาเพิ่นอธิบายเจ้าต้องตั้งใจฟัง แม่หยอกกันอะไรเพิ่นถามขึ้นบ่ฮู้หยังเลย ให้เข้าใจกันนะนี่พี่น้องเลย พ่อแม่ก็อยากให้ทุกเจ้านี่เก่งหนังสือ ท่องทางซ้ายเมื่อไร ล้างถ้วยพ่อแม่เลย แค่ล้างถ้วยก่อนเนาะ
อันนี้บ่ต้องขาดนะโรงเรียนอ่ะเด้อลงมาคู่มือเด้อบัดนี้เด้อ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> มาลงแต่วันเสาร์กับวันอาทิตย์ ยกมือบายบายเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นยกมือ
โอเค
ค่ะมีอยู่สาวหกคน
สาวหกคนเนาะทั้งเบิดเนาะ รวมเบิด
รวมหมด
แต่ปหนึ่งฮอดปห้าบ่
ไป
ทุกห้องขาดอยู่สาวหกคนพี่น้องเลยบ๊ายบาย
ที่มาสนับสนุนพวกน้อยนักเรียนเนาะ
ยังยังขาดอยู่สาวหก ยังขาดอยู่สาวหกคนพี่น้องเลย
ทำพรกินขนมนะเลยนะ เชนลงมา บอกว่า
มันเขาแตกแล้วลายดิ
เอาเข้าเลยนะ พอแล้วก็ไก่น้อยเนี่ย
นี่นักเรียนเพิ่นมาบ่ครบ ขาดอยู่สาวหกคนพี่น้องเลย ส่วนมากนักเรียนสองร้อยห้าสิบเนาะแต่เริ่มแต่หัวปีนะแต่เริ่มขายช่วงเรียนใหม่นะบัดนี้ ตกมาระยะภาคเรียนหนึ่งบัด ขาด
จากไปนั้น
ไปน้ำแน่ไปหาเงินหาคำนำพ่อแม่แน่
แต่ว่ากับอีกอย่างช่วงนี้มันก็เป็นช่วงคือว่าเลยเนาะตามบ้านนอกเฮาไปขวดมันขวดหยังนะพ่อนั่นแม่
แม่ไปกดมันนำพ่อแม่แน่ก็เลย
พ่อแม่ไปนอนอยู่ให้อยู่หน้าขวดมันก็ได้บ่ได้มาแต่ว่าสิเอ่อของยังเหลือนี่ทางเฮาก็สิมอบให้ทางอ่าครูอาจารย์เพิ่นเลย เพราะว่ายังเหลืออยู่ปึ้มยังเหลือก็แพ็ค
ตัวนี้ตัวนี้อัน
ขนมได้ซะ
ตัวนี้
ขนมยังเหลืออยู่
จะเอาไว้ให้ทีมงานเลยกินเนาะเฮ้ยบ่ได้มีอะไรกินให้ทีมงานอยู่เนาะ
โอเคสเนาะ
เนาะเนาะ
อ่าขนมที่ยังคือยังแพ็คอันนั้นมัน
ยังหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยผู้
ทงนึงเนาะแล้วก็ เครื่องคองนี่ก็
เพิ่มแล้วก็กระบิกับซอนี่ก็คือเอาไว้ให้ทาง
หลายสมควรอยู่แต่ว่าเฮาก็สิมอบให้ทางโรงเรียนเลย
โรงเรียนเพิ่นเนาะให้เพิ่นจัดสรร
อืม ให้พวกครูอาจารย์จัดสรรกันเอง
แม่น
เออเหลือเท่าไหร่เนาะ จะได้ได้ครูเพิ่นน่ะ
โอ้ย คุณแล้วเรียน คุณละ
เอิ้นนายครูเพิ่นมาเอาเด้อบัดนี้เนาะ
อ่าบัดนี้ บัดนี้
เอาพี่เถอะ
มาเอารถ มาเลยแม่
มันมีเปล่าเนี่ย
มีมีมี
เออคือ
ตอนนี้ก็มี
เอาเอาตัวน้อยออกมาทางหน้าพี่มันจะเห็น
อันนี้เอาข้าวแก๊สให้เพิ่นได้นี่
แม่นแม่นมันยืนยืนสิบ่
จักสิเป็นยังจักยังจักชุดได้นี่เบิ่งก่อน
โอ้ยเท่าไรก็ยานะบ่ต้องนับหรอก
เออดอกนับดอก
โดยโดยมีแต่ทางเฮาน่ะมอบเข้าทางผู้อาจารย์เลยแบบว่า
แต่เพิ่น
อ่าคนที่บ่มาก็มาให้พวกนายครูนี่เอาให้เอง
ค่ะ
ก็เรือทหารก็ให้นายครูอ่า
จัดสรร
จัดสรรกันเองเนาะ
จัดจัดสรรกันเองว่า
ยังเท่าไรหั่นนะ
ความเหมาะสมบ่เหมาะสมนะ
เพราะว่าเฮาเฮ็ดมาเพื่อไว้อยู่แล้วเนาะ
เฮ็ดสองร้อย สองร้อย
สองร้อย ร้อยสิบ
ที่ว่าเฮ็ดสองร้อยห้าสิบตอนที่แรก ก็เลยเฮ็ดสองร้อย
ถ้าเรา
เอ๊ะก็ยังพออยู่เด้เนาะ
แต่ว่าบ่พอ
พออยู่เด้
เหลือเหลือ
เนาะ
เหลือ
เฮาเออ
เฮาก็สิได้มอบให้เลยเนาะสแก้ว
โอ้ย
มอบไปทางโรงเรียนเลยทางครู
มอบให้ทางโรงเรียนเพิ่นเลย
อ้าวขอบใจละลายอ่ะ
โดย
ให้หั่งให้มีคือกันอีกทีก็ให้ร่ำให้รวยมีสุขภาพแข็งแรง ดีมีแฮงเด้
ถ่ายรูปเลย
อ อ่าเบิ่งลูกเบิ่งหลานต่อไปเนาะ
อะไรมาแจกเรื่อยๆเนาะ
บ้านเมืองเฮาเออ
อะไรมาแจกให้นักเรียนเรื่อยๆเนาะ
อ่าเขาสิอยู่ทางไหน
ใช่ไหมเห็ดของขวัญนักเรียนเก่ง
อ่าครับ
มัดหนึ่ง
อ้าวขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะที่ว่าทางเอฟ
กลัวพี่น้องเลย
ซี เพิ่นมา
เออทั้งคู่
สนับสนุนมาช่วยเนาะ
มาช่วย
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
เข้ามาแล้วไหมบัง
มีสุขภาพเข้มแข็งอ๋อมีอายุมั่นขวัญยืน
โดย
เป็นผู้ผู้มีให้ให้ลูกให้หลานเว้าต่อไปมีคำเว้า
เออ
ก็บ่มีหยังเนาะขอบใจ
เอาพรเพิ่นอีก
ที่ได้มีของขวัญมาให้นักเรียนเนาะนักเรียนก็ดีใจ แล้วก็มีหลายคนก็ยังมีผู้ขาดเคินเพิ่มก็ยังมีเนาะ
อ่า จากทางไหนแล้วเนาะขอบใจผู้ใหญ่
โดย
แล้วก็อันนี้ก็เพิ่นมาให้ก็ดีนะ
อ่า
อาจจะขอเขาบ่ขอบใจเนาะ
ขอชมเชยเนาะ
ขอจำเคยให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงดีเนาะ อาจจะแบบชีวิตร่ำรวยร่ำรวย
โดย
อ่า
โดยทางเฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นที่อ่าสดช่วยเข้ามาทางโรงเรียนทางบ้านโคกใหญ่เฮาเนาะให้นักเรียนแต่ละคนมีอ่าปึ้มมีสอพอได้ผู้ที่ว่าขาดเกินเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปทางใดก็เดินทางปลอดภัยเนาะเฮ็ดธุรกิจหยังก็ขอให้ราบรื่นเด้อเนาะ อ่ะต่อว่าคำให้เจ้า
สาธุพี่น้องเลย ทางบ่าวไทยก็ แนวดีๆงามๆก็ทางคุณครูอาจารย์แล้วก็ทางสักแก้วเพิ่นเว้าแล้วเนาะอ่าบ่มีหยังพี่น้องเลยก็ซาบซึ้งแล้วก็ปลาบปลื้มน้ำจิตน้ำใจของทางอ้ายเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเลยก็ขอขอบคุณขอบใจเนาะ ทางอ้ายเพิ่นขอให้อ้ายเพิ่นจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวยเงินทองพี่น้องเลยคิดเงินก็ให้ได้เงินคิด ทองให้ได้ทอง คบทุกข์ก็ได้คบไข่จะมีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น อยู่เป็นคนผู้คมไซให้ลูกให้หลานให้น้องให้นุ่งไปโดนๆ ชับนี่แหละพี่น้องเลยเนาะสาธุพี่น้องเลย
อ้าว ไปขอบใจทั้ง